วิบากกรรมปาณาติบาต ตอนทำร้ายและฆ่าพระภิกษุ สรรพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ เมื่อเกิดมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว ย่อมมีความรักตัวกลัวเจ็บกลัวตายด้วยกันทั้งสิ้น พูดได้ว่า ไม่มีใครเลยที่จะไม่กลัวตาย ไม่ต้องพูดถึงใครที่ไหนอื่นให้ไกลไป ดูแต่ตัวของเราเถิด เมื่อนึกถึงความตายขึ้นมาคราวใด ก็ให้รู้สึกหวั่นใจขึ้นมาคราวนั้น ที่เรากลัวตายนั้นก็เพราะเหตุว่า เราไม่อยากพลัดพรากจากบุคคล และทรัพย์สมบัติอันเป็นที่รัก อีกทั้งกลัวเพราะไม่รู้ว่า เมื่อตายไปแล้ว จะต้องไปเจอกับอะไร ทุกข์ยากมากแค่ไหน หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เชื่อว่ามีโลกหน้า คือเชื่อว่าตายแล้วสูญ สิ้นเชื้อเหลือแต่ขี้เถ้าก็ตาม ถึงกระนั้น ก็ยังกลัวตายอยู่ดี เพราะตัวเขาเอง ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน ถ้าหากว่าโลกหน้าเกิดมีจริงๆขึ้นมา เราจะไม่แย่หรือ จึงพอจะกล่าวโดยรวมได้ว่า สรรพชีวิตเมื่อเกิดมาแล้ว ย่อมรักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นกฎแห่งมนุษยธรรมข้อแรกจึงเกิดขึ้น โดยมนุษย์ทุกคนต้องมีข้อตกลงร่วมกันว่า จะต้องไม่ฆ่ากัน และไม่ฆ่าสัตว์เหล่าอื่นด้วย การฆ่าที่จะสำเร็จเป็นอกุศลกรรม คือเป็นบาป ที่นำให้ไปเกิดในนรกได้นั้น จะต้องประกอบด้วยองค์ห้าแห่งปาณาติบาตคือ 1. คนหรือสัตว์นั้นมีชีวิต 2. รู้ว่าคนหรือสัตว์นั้นมีชีวิต 3. มีจิตคิดจะฆ่า 4. ทำความพยายาม คือลงมือฆ่าเองหรือใช้ผู้อื่นให้ฆ่า 5. คนหรือสัตว์นั้น ตายด้วยความพยายามนั้น เมื่อครบองค์ห้านี้ ก็จัดเป็นบาปกรรมที่ทำให้ผู้ฆ่า ต้องไปใช้วิบากกรรมในนรก อย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ส่วนวิบากกรรมจะหนักหรือเบา มีโทษมากหรือน้อยนั้น ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอีก4ประการคือ 1. คุณของผู้ที่ถูกฆ่า ถ้าฆ่าพระอรหันต์ ซึ่งท่านเป็นผู้มีคุณมาก ก็มีโทษมาก ฆ่าปุถุชนคนธรรมดา ก็มีโทษน้อย ฆ่าสัตว์ที่ช่วยงานได้ ก็มีโทษมาก ฆ่าสัตว์ที่ดุร้าย ก็มีโทษน้อย 2. ขนาดร่างกาย ถ้าฆ่าสัตว์ใหญ่เช่นฆ่าช้าง ฆ่าม้า ก็มีโทษมาก ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็มีโทษน้อย 3. ความพยายาม ถ้าใช้ความพยายามในการฆ่ามาก ก็มีโทษมาก ใช้ความพยายามน้อย โทษก็น้อย 4. กิเลสหรือเจตนา ถ้ามีกิเลสหรือเจตนาแรงกล้า ก็มีโทษมาก กิเลสหรือเจตนาอ่อน โทษก็น้อย เช่นการฆ่าด้วยความโกรธแค้น มีความอาฆาตแรงกล้าก็มีโทษมาก ฆ่าเพื่อป้องกันตัว โทษก็น้อย อย่างเช่นเรื่องของนายพรานสุนัขชื่อโกกะ ที่มีความโกรธแรงกล้า คิดประทุษร้ายต่อพระภิกษุผู้มีศีล แต่ตนเองต้องกลับเป็นฝ่ายย่อยยับเสียเอง ดังเรื่องราวต่อไปนี้ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถีเท่าไรนัก ได้มีนายพรานสุนัขนามว่าโกกะ เขาได้ใช้สุนัขในการล่าสัตว์ ได้เข้าป่าล่าสัตว์เป็นอาชีพ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เขาออกเดินทางไปล่าสัตว์นั้น ก็ได้พบกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาตในระหว่างทาง เมื่อเห็นพระภิกษุเข้า แทนที่เขาจะมีจิตเลื่อมใส แต่กลับเกิดความโกรธด้วยคิดว่า เราน่ะเจอพระแต่เช้า วันนี้คงจะไม่ได้อะไรเป็นแน่ ซึ่งก็เป็นจริงตามที่เขาคาดไว้คือ นายพรานโกกะ ไม่ได้สัตว์ป่าอะไรแม้สักตัวเดียว แถมวันนั้นเมื่อกลับมา ก็พบพระเถระรูปนั้นอีก ซึ่งท่านเที่ยวโปรดญาติโยมในหมู่บ้านเสร็จแล้ว ก็เดินทางกลับ นายพรานจึงคิดว่า เราน่ะจะให้ฝูงสุนัข กัดพระรูปนี้ให้ตาย จึงให้สัญญาณกับสุนัขทันที พระเถระเห็นนายพรานทำอย่างนั้นก็ร้องห้าม แต่นายพรานกลับยิ่งโกรธพลางกล่าวว่า วันนี้นะ เราไม่ได้อะไรเลย ก็เพราะมาพบท่านนี่แหละ แม้ตอนกลับนี่ก็ยังมาเจออีก กล่าวจบก็ไล่สุนัข ให้เข้ากัดพระเถระ พระเถระรีบปีนหนีขึ้นต้นไม้ สุนัขเหล่านั้นก็พากันล้อมต้นไม้ไว้ นายพรานโกกะก็ตรงเข้าไปพูดว่า ถึงท่านจะขึ้นต้นไม้ก็ไม่พ้นหรอก แล้วก็เอาลูกศรแทงฝ่าเท้าของพระเถระ นายพราน แม้จะถูกพระเถระร้องห้ามอย่างไร ก็มิได้คำนึงถึงคำร้องขอ กลับแทงกระหน่ำใหญ่ พระเถระรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว เร่าร้อนไปทั้งตัว ประดุจถูกรมด้วยคบเพลิง ไม่สามารถจะคุมสติไว้ได้ จีวรที่ท่านห่มจึงหลุดตกลงมาคลุมร่างนายพราน ตั้งแต่ศีรษะลงมา ฝูงสุนัขเข้าใจว่า พระเถระตกลงมาแล้ว จึงกรูกันเข้าไปในจีวร รุมกัดกินเจ้าของของตนจนเหลือแต่ซาก การประ